สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปเลขวิ่งเด่นเลขรองนะคะ ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 ค่ะ ของสุดยอด 10 สำนักที่ถูกงวดที่แล้วนะคะ พร้อมสถิติช่วยจำกัดเลขให้แคบลง แม่นยำมากยิ่งขึ้น สำนักที่เอามาฝากในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นสำนักที่ถูกของงวดที่แล้ว และในนั้นนะคะมี 3 สำนักค่ะที่ถูกมาแล้ว 3 งวดติดนะคะ ก็คือ สำนักของอาจารย์หนูค่ะ นิตยสารหวยฮีโร่ แล้วก็หนุ่มหวยล็อกค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ แอดมินขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีเลขจากข่าวนะคะ ข่าวความเชื่อ เลขจากธูป เลขจากสำนักดัง นิตยสารปังๆนะคะ เลขสถิติและเลขจากดวงค่ะ และสุดท้ายนะคะ แอดมินก็จะมาสรุปเลขที่มาแรงที่สุดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
รายการเลขเด็ดเข็ดฟัน รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือติดตามเราตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆ ไม่พลาดเลขเด็ดในทุกๆงวด ใครกดแล้วขอให้ถูกรางวัลเฮงๆรวยๆกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูย้อนกันก่อนนะคะว่าแต่ละสำนักเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยสำนักไหนนะคะที่ให้ถูกกันบ้างนะคะ สำนักแรกนะคะจะเป็น ของอาจารย์หนูนะคะ ที่ให้มานะคะจะมีเลข 57 ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของปักหลัก10ล่างนะคะ จะมีเด่น 5 กับ 7 ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของกรุยเซาะกราวค่ะ จะให้มา2ตัวนะคะเป็น 79 ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นของคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ ของคู่มือเสี่ยงโชคจะให้มา3ตัวตรงนะคะ ก็จะเป็น 475 ค่ะ ต่อมาจะเป็นของเนน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ ให้เลขมานะคะเป็น 457 แล้วก็ 57 ค่ะ ถัดมานะคะเป็นของนิตยสารหวยฮีโร่นะคะ ก็ให้มาเป็น 75 ค่ะ ต่อมาจะเป็นของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ให้เลขมาเป็น 5775 ค่ะ หนุ่มหวยล็อกนะคะ ให้มาเป็น 75 ค่ะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ให้มาทั้ง 57 แล้วก็ 97 นะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะมาสรุปเลขเด่นให้ฟังกันทั้งหมด10สำนักนะคะ งวดนี้นะคะมี8สำนักนะคะที่ให้เด่น3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด่น3นะคะมีสำนักไหนบ้างค่ะ สำนักแรกนะคะเป็นของปักหลัก10ล่างค่ะ เด่น3ค่ะต่อมาค่ะเป็นของรวมหวยซองค่ะก็จะมีเลข3เช่นกันนะคะต่อมาเป็นของเณรน้อยค่ะซื้อหวยยังโยมนะคะก็จะให้มาเป็น3 4กับ3 8ค่ะ แล้วก็3ตัวนะคะจะเป็น9 4 3ค่ะ ต่อมานะคะเป็นของนิตยสารหวยฮีโร่ค่ะให้มาเด่น3นะคะอาจจะเป็น73หรือว่า39ก็ได้นะคะต่อมานะคะเป็นของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะให้มาเป็น รอง3นะคะก็จะมีเลข1 4 3 0 8 3นะคะ3 4 4 3 3 6 6 3 3 8 8 3ค่ะ ต่อมาเป็นของหนุ่มหวยล็อกค่ะ ให้มาเป็นเด่น3นะคะก็จะมี3 2 3 5 3 7 3 8 3 9ค่ะ3ตัวนะคะก็จะให้เป็น6 3 9ค่ะ ถัดมานะคะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะให้มาเป็น13กับ23นะคะ สุดท้ายนะคะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะให้มา3ตัวนะคะจะมี357ค่ะ307นะคะ2ตัวค่ะจะเป็น53กับ03ค่ะ ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเด่น3นะคะที่ให้ตรงกันทั้ง8สำนักนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอีก7สำนักนะคะที่ให้ตรงกันนะคะก็จะเป็นเด่น2นะคะเด่น2เนี่ยจะมีทั้งหมด7สำนักด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะก็จะมี ของอาจารย์หนูค่ะ ให้มาเป็นเลขบนนะคะเด่น2ค่ะ ก็จะมีนะคะ920 721 325 026นะคะ281ค่ะ เลขท้ายนะคะก็จะเป็น2021 25 26 28ค่ะ ถัดมานะคะเป็นของปักหลัก10ล่างค่ะให้มาเด่น2ตัวเดียวค่ะ ถัดมานะคะเป็นของกรุยซ้อกาวค่ะให้มางวดนี้นะคะเป็น29ค่ะ ต่อมาเลยนะคะเป็นของรวมหวยซองค่ะให้มาเด่น2นะคะเมื่อกี้ก็ให้มาเด่น3นะคะอาจจะจับเป็น2ตัวหรือว่า3ตัวก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นของเจ้าแม่ตะเคียนค่ะให้มาเด่น2นะคะก็จะมีนะคะ921นะคะ728ค่ะ2ตัวจะเป็น2332 2662 2882ค่ะ ต่อมานะคะเป็นของหนุ่มหวยล็อกค่ะก็จะเป็น เลข2นะคะจะมี02ค่ะแล้วก็32นะคะ ต่อมาเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะ ให้มาเด่น2เป็น29ค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะ เด่น2นะคะก็จะเป็น52กับ02นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเลขเด่นของทั้งหมด10สำนักด้วยกันนะคะ ก็สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น3นะคะมีทั้งหมด8สำนักที่ตรงกันนะคะ แล้วก็เด่น2นะคะมีทั้งหมด7สำนักที่ตรงกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาสรุปเลขรองให้นะคะ เลขรองนะคะจะมี2ตัวนะคะ มีเลข7กับเลข5นะคะ แล้วก็มี4สำนักนะคะที่ให้ตรงกันนะคะ เรามาดูเลข7ก่อนนะคะว่ารอง7เนี่ยที่ไหนให้กันบ้างนะคะ ที่แรกนะคะจะเป็นรวมหวยซองค่ะ ให้มาเป็นรอง7ค่ะ ถัดมานะคะเป็นของนิตยสารหวยฮีโร่ค่ะ รอง7นะคะ ถัดมาค่ะเป็นของเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ ต่อมานะคะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะ ก็อาม่าให้ลาบจะเป็น357 แล้วก็307นะคะ อันนี้จะเป็น4สำนักที่ตรงกันนะคะ ถัดมานะคะเป็นรอง5นะคะ รอง5เนี่ยก็มี4สำนักที่ตรงกันเหมือนกันค่ะ สำนักแรกนะคะจะเป็นของอาจารย์หนูค่ะ ให้มา5ล่างนะคะ ก็จะมี58 53 56 57 แล้วก็51นะคะ ถัดมานะคะเป็นของรวมหวยซองค่ะ แล้วก็มีรอง5นะคะ ถัดมานะคะเป็นของนิตยสารหวยฮีโร่ค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะ เป็น52นะคะ 53 55 57 54 05 51ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลขระวังนะคะ เลขระวังเนี่ยมี2เลขนะคะ มีเลข0กับเลข1นะคะ เลข0เนี่ยให้ระวังม้ามืดนะคะ ตัวนี้อาจจะเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีสำนักไหนบ้างที่ให้0กันนะคะ สำนักแรกนะคะจะเป็นของกรุยเสาะกาวค่ะ จะเน้นนะคะ3ตัวนะโทษทีค่ะ2ตัวค่ะ2ตัวเป็น 90 02 10 20นะคะที่ให้มานะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นของหนุ่มหวยล็อกค่ะ ให้มาเด่น0เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมี 02 05 07 08 09 นะคะ6 3ตัวค่ะก็จะเป็น608ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะ ให้มาเป็น10กับ20ค่ะ ต่อมานะคะเป็นของอาม่าให้ลาบค่ะ จะให้มาเป็น02นะคะ01 05ค่ะ แล้วก็307ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดู ให้ระวังเลข1กันบ้างเรามาดูนะคะว่าสำนักไหนเนี่ยที่ให้1กันบ้างนะคะ สำนักแรกนะคะก็จะเป็นของกรุยซอกาวนะคะ ของกรุยซอกาวเนี่ยจะเน้น1มากหน่อยนะคะก็จะเป็น3ตัวนะคะเป็น619 510นะคะ19ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะจะเป็น19นะคะ10 13 14ค่ะ2เจ้านี้นะคะก็จะให้เลข1เยอะหน่อยนะคะ ส่วนความคิดเห็นของแอดมินนะคะแอดมินคิดว่างวดนี้8น่าจะมาด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะแอดมินขอสรุปแนวทางนะคะเป็นคลิปถัดไปให้อีกทีหนึ่งนะคะ แอดมินขอสรุปเลขเด่นเลขรองให้นะคะเป็นเลขชุดนะคะคัดครั้งที่1นะคะโดยแอดมินเองนะคะ2ตัวนะคะจะเป็น20 22 23 25 27 30 31 35 37นะคะ3ตัวจะเป็นเลข237 235 230 231 250 251 270 271 275 375 750 751นะคะ ใครเห็นนะคะว่าเยอะไปนะคะก็สามารถที่จะ ตัดออกหรือว่าเลือกตัวที่ตัวเองชอบได้นะคะก็ ชุดเลขชุดครั้งที่1นะคะก็สรุปให้ก็คือมีเด่น3นะคะแล้วก็เด่น2รอง7แล้วก็รอง5ให้ระวัง0กับ1ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลขชุดคัดครั้งที่2นะคะก็จะเป็นเลข2ตัวนะคะก็คือเอาสถิติเนี่ยออกมาดูว่ามีเลขไหนนะคะออกบ่อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกเลขได้นะคะมีเลข02 20 22 23 32 25 52 27 72 30 03 31 13 35 53 37 73นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสรุปให้นะคะว่าเลขไหนเนี่ย2ตัวตรงเนี่ยออกบ่อยมากที่สุดก็จะเป็นเลข52 25นะคะตัวนี้จะออกบ่อยมากที่สุดส่วนที่ออกน้อยที่สุดนะคะจะมีเลข32แล้วก็20นะคะ และใครนะคะที่ดูคลิปตรงนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถที่จะหยุดดูก่อนได้นะคะก็ดูว่าเลขไหนเนี่ยออกบ่อยมากที่สุดนะคะแล้วก็เลขออกน้อยที่สุดที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะลองดูจากสถิติที่แอดมินสรุปมาให้วันนี้ก็ได้นะคะส่วนตัวของแอดมินเองนะคะแอดมินชอบเลข 3553 นะคะ แล้วก็ 3773 นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ชอบเลขเดียวกับแอดมินนะคะ ก็รีบไปหาซื้อ lottery กันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่ จะไม่มีขายกันนะคะ ต่อมาเลยนะคะ แอดมินขอสรุป 3 ตัวตรงที่เคยออกบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะคะที่แอดมินเก็บย้อนหลังมานะคะ จะมีเลข 327 ค่ะ แล้วก็ 207 นะคะ ตัวนี้ออกบ่อยมากสุดถึง 3 ครั้งด้วยกันนะคะ ส่วน 3 ตัวโต๊ดที่ออกบ่อยเช่นกันค่ะ จะเป็นเลข 270 327 751 นะคะ แล้วก็ 207 เนี่ยออกบ่อยสุดเลยค่ะ แล้วก็ตัว ที่ยังไม่ออกนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะ ตามรายละเอียดที่แอดมินสรุปให้ดูตามนี้เลยนะคะ แล้วก็แอดมินเนี่ยแนะนำให้เล่นที่เลขยังไม่ออกดีกว่านะคะ เพราะว่าเลขเนี่ยมันรอออกเยอะมากนะคะ
จบแล้วนะคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูได้นะคะว่ามีเลขวิ่งเลขเด่นเลขรอง ตัวไหนนะคะที่เลขเนี่ยตรงกันบ้าง แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยชอบตัวไหนกันบ้างกับเลขสำนักพิมพ์ที่เราให้มา3งวดติดนะคะ ในคลิปหน้านะคะเราจะมี สำนักที่ถูกมาแล้ว3งวดติดเนี่ยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเลขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะคะ ยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้านะคะ สุดท้ายก็รบกวนกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ